วัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พี่กุ้งจะ มามอบสรรพคุณสมุนไพรยอดเยี่ยมสุดเจ๋งอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ ดอกอัญชันค่ะ ดอกไม้สีม่วงนะคะ ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสรรพคุณสมุนไพรที่มีประโยชน์อย่างมากมายนะคะ คนเราส่วนมากก็จะรู้จักกันได้อย่างดีนะคะ ปลูกง่ายเกิดง่ายทุกฤดูกาลเลยนะคะ ตามริมรั้วตามขอบถนน ตามป่าเขาก็ขึ้นง่ายค่ะ แฟนคลับนี่เป็นประโยชน์แก่ร่างกายนะคะ บางท่านก็เคยได้ยินสรรพคุณของเจ้าดอกอัญชันกันมาแล้วนะคะ ที่เห็นชัดเจนก็คงจะเป็นการนำอัญชันมาถูคิ้วให้เด็กนะคะ เพราะว่ามีความเชื่อว่าจะทำให้คิ้วดกดำขึ้น อัญชันเป็นพืชสมุนไพรบ้านนะคะ สรรพคุณของอัญชันเช่นบำรุงเส้นผมให้ดกดำนะคะ แล้วก็บำรุงเลือดนะคะ ให้เลือดเราไม่เหนืดบำรุงสายตานะคะ ไม่เป็นต้อหินต้อกระจกนะคะ นิยมมาแต่งสีอาหารและทำให้มีรสชาติแล้วก็น้ำสมุนไพรรับประทานได้อย่างดีนะคะ นี่แหละค่ะประโยชน์ของเขานะคะจะมีฤทธิ์ต่อต้านการ ลดไขมันในเลือดชะลอการเกิดโรคที่เกิดจากคอเลสเตอรอลนะคะ ที่เรากินพวกสัตว์ที่มีไขมันเยอะเกินไปนะคะ ชนิดที่ไม่มีการอุดตันนั้นเลือดเลยนะคะ ถ้าใครได้กินดอกอัญชัน และในโรคหลอดเลือดของหัวใจแข็งตัวอีกด้วยนะคะ ดอกอัญชันมีการสลายนะคะ ลิ่มเลือดได้อย่างดี มีคุณสมบัติในการเป็นสารอนุมูลอิสระ คือพวกเกี่ยวกับมะเร็งก็จะไม่กล้าเข้าใกล้เลยนะคะ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของดวงตา เพิ่มความสามารถในการมองเห็นชัดเจนนะคะ ในการเราขับรถนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ แล้วก็คุณสมบัติที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของดอกอัญชันนั้นนะคะ ยังช่วยยับยั้งในการ รวมตัวของเกล็ดเลือดนะคะ ช่วยขับปัสสาวะ คนที่เป็นปัสสาวะอักเสบนะคะ หรือปัสสาวะเป็นเลือดเลยนะคะ และช่วยผ่อนคลายให้กล้ามเนื้อนะคะ ที่มีตะคริวมีการเต่งตึงของผิวพรรณนะคะ แล้วก็ช่วยประโยชน์เนี่ยจากน้ำอัญชันได้อย่างดีดื่มนะคะ ดื่มวันละ หนึ่งแก้วแบบบางๆก็ดีนะคะ แฟนคลับ แล้วก็ประโยชน์จากอัญชันน่ะมีมากมายแล้วก็มีโทษด้วยนะคะสำหรับคนที่เป็นโรคประจำตัวห้ามรับประทานโดยเด็ดขาดนะคะ ก็คืออย่าดื่มน้ำอัญชันที่มีสีเข้มมากเกินไป เพราะจะทำให้ไตทำงานหนักมากขึ้นในการขับสารนะคะ สีจากอัญชันออกมาสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะคะ ไม่ควรกินน้ำอัญชันเด็ดขาดนะคะ แล้วก็อัญชันน่ะมีสารอะดีโนซีนนะคะ ช่วยกระตุ้นการเต้นของหัวใจสำหรับผู้ป่วยโรคหัวใจไม่ควรกินเด็ดขาดนะคะ อาจจะทำให้เป็นลมหมดสติได้นะคะ น้ำอัญชันเนี่ยหากปรุงด้วย ผสมด้วยน้ำตาลให้ความหวานมากเกินไปอาจจะทำให้น้ำตาลในเลือดสูงนะคะ แล้วก็ทำให้เป็นโรคเบาหวานและโรคหลอดเลือดต่างๆได้นะคะ ผู้ป่วยโรคโลหิตจางไม่ควรกินนะคะ น้ำดอกอัญชันหรือกินดอกอัญชัน เนื่องจากดอกอัญชันมันมีฤทธิ์ละลายลิ่มเลือด อาจเป็นอันตรายต่อร่างกายได้นะคะ แฟนคลับนะ ผู้ป่วยโรคความดันสูง ควรงดการบริโภคดอกอัญชัน เพราะจะทำให้หน้ามืดและหมดสติเมื่อเรากินดอกอัญชันมากเกินไปนะคะ การกินดอกอัญชันแบบสดๆนะคะพี่กุ้งก็เคยรับประทานมาแล้ว ก็อาจจะทำให้ระคายเคืองในลำคอนะคะ แล้วก็มีเม็ดดอกอัญชันน่ะหากกินแบบสดๆมากเกินไปนะคะ ก็จะเป็นพิษทำให้คลื่นไส้อาเจียนคันคอได้หายใจไม่โล่งเลยนะคะ และอีกอย่างพี่กุ้งขอแนะนำว่าควรใช้ให้พอดี เพราะสมุนไพรทุกชนิดใช้มากเกินไปก็เป็นโทษแก่ตัวเรานะจ๊ะ นี่ค่ะพี่กุ้งก็จะจับมาให้ดูเห็นไหมคะ ดอกอัญชันนะคะเขาสีสวยสีม่วงนะคะ ผสมด้วยขาวนะคะ แฟนคลับเกสรเขาจะอยู่ตรงข้างในนี่แหละค่ะ แฟนคลับกินสดๆตามน้ำพริกได้นะคะ กับน้ำพริกจิ้มแจ่วเนี่ยเอากินให้พอดีนะคะ แฟนคลับอย่ากินมากเกินไป ส่วนน้ำดอกอัญชันนี้พี่กุ้ง ปั่นมาเรียบร้อยแล้วค่ะแฟนคลับเรารับประทานได้สำหรับคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่างพี่กุ้งก็ไม่มีโรคประจำตัวอะไรเลย ก็สามารถที่จะทานแล้วก็ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บได้นะคะสำหรับคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ก็ขอให้แฟนคลับทุกท่านสุขกายสุขใจ มีอายุมั่นขวัญยืนกันทุกท่านเลยนะจ๊ะ สาธุ